สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม GTA V โหมดซอมบี้ part ที่ สิบหก ตอนนี้ผมก็มาเล่นเป็นไมเคิลเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้อาวุธของผมก็ไม่มีเลย ผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานอยู่นะเนี่ย แบบว่านานมากเลยประมาณเกือบ สอง อาทิตย์ได้เลย ก่อนอื่นผมต้องไปหารถสักคันก่อน เพราะว่าตอนนี้ไม่มีอะไรเลย ปืนก็ไม่มี ไม่รู้ว่าของในตัวผมมีหรือเปล่านะ ก่อนอื่นต้องเช็คของก่อน ขอให้มีแค่ที่ซ่อมรถก็ได้ ตอนนี้ผมมีที่ซ่อมรถหนึ่งอันนะ เดี๋ยวต้องหารถสักหนึ่งคันก่อน ต้องไปหาอาวุธด้วย แล้วก็ผมก็ได้เก็บอาวุธไว้ในกล่องนะ ตอนที่ผมเล่นเป็นอ่ายังไง เล่นเป็นแฟรงกินอาวุธก็จะอยู่ในกล่องตรงนี้เลย น่าจะมีเยอะอยู่พอสมควรเลยแหละ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอยู่หรือเปล่านะในกล่อง ตอนนี้มี airdrop เกิดตรงไหนวะเนี่ยไม่ได้ดูเมื่อกี้ ก็อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีรถเลย เดี๋ยวต้องหารถก่อนทำไมแถวๆบริเวณนี้ไม่มีรถเลยวะเนี่ย เดี๋ยวต้องไปหารถก่อน ก่อนที่มันจะมืดนะ ถ้าเกิดว่ามันมืดเดี๋ยวซอมบี้มันจะวิ่งเยอะขึ้น ปืนเก็บเสียงผมก็ไม่มี เดี๋ยวต้องหาวิธีเอารถตรงนี้ให้ได้ก่อน รถคันไหนก็ได้ตอนนี้ไม่น่าจะได้นะ เพราะว่าซอมบี้ตอนนี้มันก็เริ่มเดินเข้ามาเรื่อยสงสัยคงต้องยังไง ต้องล่อมันมาแถวๆบริเวณนี้ก่อน ใช้มือเปล่าต่อยกันไม่ได้ด้วย เพราะว่าเลือดมันจะลดแล้วก็ต่อยไม่ตายด้วย ตอนนี้ airdrop หายไปเป็นที่เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวต้องล่อมาฝั่งนี้ก่อน ถ้ามีอาวุธนี่จะฟาร์มได้เลยเนี่ย ฟาร์มของจากซอมบี้เนี่ย แบบว่าฟาร์มได้สบายๆเลย โอเค น่าจะเดินมาแถวๆบริเวณนี้กันหมดแล้วหรือยังเนี่ย ต้องล่อมาให้หมดนะ ล่อแบบมาให้ไกลเลย จนกว่าผมจะเอารถได้อะ ผมว่าทำไมมันเยอะจังเลยวะเนี่ย เดี๋ยวผมว่าไปหารถตรงใหม่ดีกว่านะ แถวๆบริเวณนี้อาจจะมีตรงนี้มีรถหนึ่งคัน สองคันนี่มา น่าจะซ่อมได้แหละ โอเคเดี๋ยวผมไปซ่อมรถคันนี้เลยแล้วกันนะ เฮ้ยคันนี้ดีกว่า โห ตรงนี้ก็มีซอมบี้ดักหน้าอีก เดี๋ยวต้องลองไปดูด้านหน้าก่อนว่ามีรถอีกหรือเปล่านะ ตรงนี้มีรถโรงพยาบาลแล้วก็รถอะไรอีกสักคันหนึ่งนี่แหละ ไม่รู้นะ มีหรือเปล่าวะเนี่ย มีแต่รถพังนะ มีรถที่ใช้ได้หรือเปล่า เฮ้ยตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัววิ่ง เฮ้ยอันนี้ต่อยได้มา อ้าว ตายเลย เฮ้ยฟาร์มของได้หกชิ้นเลยเหรอ ทำไมได้เยอะจังเลยวะเนี่ย ถือว่าดีนะเนี่ย ผมใช้เท้า โห แบบว่าแป๊บเดียวตาย มันก็ไม่ได้อืดอย่างที่คิด เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวนี้วิ่งมา เดี๋ยวต้องจัดการก่อน ต้องจัดการ อุ้ย เลือดลด ตาย ตาย เลือดลดไปหนึ่งขีดนะ ถ้ากระทืบโดนหัวอาจจะสลบได้นะ ก็สลบเลยแหละ โอเค เดี๋ยวซ่อมรถมาก่อน ใช้เป็นรถคันนี้เลยแล้วกันนะ ผมเห็นว่าในการที่มันจะยังไง จะไปต่อยเมื่อกี้รู้สึกว่ามันจะบั๊กไปหน่อยนะ มันไม่ยอมต่อยสักทีนะมันมัวแต่ยังไง ง้างหมัดอยู่ ไม่ได้ต่อย เพราะว่ายังไง เหมือนกับว่ามันบั๊กแหละ มันบั๊กแหละถูกต้องแล้ว ไปได้เวลากลับไปที่แคมป์เพื่อที่จะไปเอาอาวุธนั่นเอง ผมไม่รู้นะว่าตอนนี้ผมมีเฮลิคอปเตอร์หรือเปล่านะ เพราะว่าผมเล่นเป็นยังไง เล่นเป็นแฟรงคิน เพราะว่าผมใช้ตัวละครแฟรงคินในการซื้อรถถังซื้อเฮลิคอปเตอร์ไง ไม่รู้ว่าผมต้องได้ซื้ออีกหรือเปล่านะ ที่ผมเล่นเป็นไมเคิลเนี่ย ผมว่าก็น่าจะต้องได้ซื้อแหละ เดี๋ยวผมว่าต้องซื้อไว้ก่อนนะ ต้องเฮ้ยเดี๋ยวนะซอมบี้มันเดินมาเยอะจังเลยวะเนี่ย เดี๋ยวต้องซื้อเฮลิคอปเตอร์ไว้ก่อน ซื้อไว้ประมาณสักสองลำแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้ยังเหลือเงินอยู่ เอาเป็นเอ่ออันไหนเฮลิคอปเตอร์วะเนี่ย อันนี้หรือเปล่าอันนี้มันเครื่องบินนี่ เฮลิคอปเตอร์อยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวต้องดูก่อนนะ เฮลิคอปเตอร์อันไหนวะเนี่ยอันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องเช็คดูดีๆก่อน อ้าวเฮ้ย เดี๋ยวนะ มัวแต่ซื้อของ ตายเฉยเลย เอ้าตายได้ไงครับเนี่ยขนาดว่าอยู่ในรถยังไม่ปลอดภัยเลยนะเนี่ยตอนนี้ที่ซ่อมรถของผมก็หมดเป็นที่เรียบร้อย ไม่รู้ต้องไปฟาร์มที่ไหนนะตอนนี้ผู้รอดชีวิตก็เกิดกับผมแล้วด้วยเดี๋ยวต้องไปขโมยปืนจากผู้รอดชีวิตก่อน ก็คือการไปขอปืนแหละ ไม่ดีกว่านะเดี๋ยวผมว่าต้องลองดูในกระเป๋าก่อนนะว่าผมมีหรือเปล่านะตอนนี้ที่ซ่อมรถผมก็ยังเหลืออยู่นะยังไม่หมดนะเพราะว่าก็ได้ฟาร์มมาเยอะอยู่แหละนึกว่าหมดไปแล้วตอนนี้มี airdrop เกิดตรงไหนวะเนี่ยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ผมจะได้ปืนวะเนี่ย เดี๋ยวต้องรีบซ่อมรถแล้วก็รีบไปดีกว่านะเพราะเราชีวิตก็ปล่อยไว้นี่ก่อนมันก็ยังจะมาเกิดกับผมอีกนะเนี่ยตอนเวลาผมตายเนี่ยโอเคเดี๋ยวซ่อมรถก่อนรีบซ่อมก่อน เร็วๆรีบซ่อมรีบซ่อม เอาซ่อมดิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะมีซอมบี้วิ่งมาตอนนี้พวกเราชีวิตก็ยิงคุ้มกันเราอยู่นะ สามารถซ่อมได้เฮ้ยเร็ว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 พูดเร็วไม่ได้ลิ้นพันโอเค ลิ้นพันกันบ่อยนะเนี่ยผมเนี่ย ได้เวลากลับไปที่แคมป์แล้วตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอาผู้รอดชีวิตผมกลับไปที่แคมป์ด้วยนะเดี๋ยวต้องรับผู้รอดชีวิตก่อนขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็วเร็วอันไหนคือคำสั่งที่เรียกผู้รอดชีวิตขึ้นรถวะเนี่ย โอเคอันนี้แหละ ตามมา ต้องพาไป save ไว้ที่แคมป์ด้วยอ้าวเฮ้ยเร็ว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 ดิเร็วดิเร็วดิ เอาไม่ขึ้นอีก ลีลาลีลามากเลย ไปดีกว่าเดี๋ยวผมค่อยไปซื้ออ่าเฮลิคอปเตอร์อยู่ที่แคมป์นะ อยู่ที่แถวบริเวณนี้ไม่ได้เลยเดี๋ยวตายบางทีซอมบี้มันก็ทำร้ายผมไม่ได้นะตอนอยู่บนรถบางทีมันก็ทำได้นะผมไม่รู้มันเป็นไรนะหรือว่ากระจกเราแตกหรือเปล่าวะ แบบว่ากระจกแตกแล้วมันจะสามารถเอามือเข้าไปในรถได้อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะโอเคตอนนี้ก็ถึงหน้าแคมป์เป็นที่เรียบร้อยผมไม่รู้ว่าจะมีซอมบี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องรอดูก่อน ซอมบี้ก็ไม่น่าจะมีนะเออไม่น่าจะมีแหละตอนนี้ผมก็ได้ทำรั้วมานิดหน่อยตรงนี้ด้านหน้า ก็ยังมีทรัพยากรยังไม่เยอะเท่าไหร่นะผมก็ทำได้อยู่แค่นี้แหละ ตอนนี้มีพวกโจรเกิดอีกแล้ว อยู่ตรงริมทะเลเดี๋ยวต้องรีบไปเอาปืนก่อนนะเดี๋ยวพวกโจรมาผมจะยิงไม่ทัน ขอให้มีอาวุธแล้วกัน ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ โอเคมีอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวต้อง save ไว้ด้วยนะบางทีลืม save แล้วของหายหมดเลยเนี่ย กระสุนก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยแบบเยอะจริงๆ ตอนนี้อาวุธของผมยังมีครบครบเหมือนเดิมนะมีลูกซองมี อาร์ พี จี มีทุกอย่างโอเคถือว่าครบ มีเก็บเสียงหรือเปล่าวะเนี่ยปืนนี้ไม่มีเก็บเสียงนะเดี๋ยวต้องเดินไปดูเฮลิคอปเตอร์กันนะว่ามีหรือเปล่าจุดนี้คือที่จอดเฮลิคอปเตอร์ของแฟรงกี้นะจุดนั้นคือที่จอดเฮลิคอปเตอร์ของไมเคิล และที่จอดเฮลิคอปเตอร์ของอ่าเทเวอร์อยู่ไหนวะเนี่ย ที่จอดเฮลิคอปเตอร์น่าจะอยู่ที่อ่าของยังไงของไมเคิลเอ้ยไม่ใช่ของไมเคิลดิของเทเวอร์อยู่ตรงนี้นะเนี่ย ถ้าเป็นของเทเวอร์นะ ตอนนี้ผมมีเฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำนะก็คือเป็นเฮลิคอปเตอร์ลำใหญ่นั่นเอง ตอนแรกนึกว่าไม่มีเอาเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ต้องยิงกันต้องยิงกันอ้าวมาสองตัวเองเหรอ ตอนแรกนึกว่าไม่มีเฮลิคอปเตอร์นี่หว่า สุดท้ายก็มีนะ เดี๋ยวผมจะซื้ออีกหนึ่งลำแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นยังไง เป็นยามตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย เห็นผมยิงปืนก็เลยวิ่งหนีไง เออ ก็น่าใช่แหละ ตอนแรกที่ผมยิงไปตรงนี้นึกว่าซอมบี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรเนี่ย เสียงซอมบี้วิ่งเหรอ ไม่น่าใช่นั้น น่าจะเสียงไอ้คนเมื่อกี้แหละ ตอนนี้มี airdrop เกิดอีกแล้ว เดี๋ยวผมมาไปเก็บ airdrop ด้วยเลยแล้วกันนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปผมต้องซื้อเฮลิคอปเตอร์ไว้ก่อนนะ มีเฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำที่ผมจะซื้อก็คือยังไง เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ติดอาวุธไงที่ผมเคยเอาไปใช้เก็บ airdrop จากเมื่อ part ที่แล้วไง หรือเมื่อสอง part ที่แล้วไงที่ผมยังเล่นเป็นเอ่อแฟรงคินอยู่เลย แล้วมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่า รถถังผมไปซื้อด้วยดีปะเนี่ย รถถังเอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมค่อยซื้อ นี่เลยลำนี้เดี๋ยวผมจะซื้อ สองล้านเลยเหรอ โอเค ซื้อไปเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็แค่รอนะ รอจนกว่าเฮลิคอปเตอร์จะมาส่งนะ ทำไมเฮลิคอปเตอร์ของผมมันควันขึ้นวะเนี่ย ดูดิ มันจะพังแล้วหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่น่าใช่นะผมว่า เอ๊ะทำไมมันควันขึ้นเฉยเลยวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะ mark ไปตรง airdrop นะ เดี๋ยวผมจะไปเก็บ airdrop ด้วย ต้องไปหาพื้นที่สูงๆ ตรงนี้ ตรงนี้ก็น่าจะอยู่ได้แหละ ต้องหาพื้นที่สูงๆ แล้วก็ขับเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปแล้วเนี่ย รีบขึ้นมาเร็ว เดี๋ยวมันจะไม่ทัน airdrop พูดอย่างการรู้เรื่องนี่ ก็พูดเป็นอย่างนี้แหละครับผม เพราะว่าเนี่ยมันต้องพากย์ด้วย เหมือนกับว่าเราใช้ชีวิตจริงในเกมอะเฮลิคอปเตอร์จะพังไงเนี่ย ดูดิ มันมีควันเฉยเลย อาการแบบนี้ผมว่าน่าจะพังแน่นอนแหละ ถ้าโดนยิงนี่คือร่วงเลยเนี่ย อยู่ตรงไหนวะ ด้านล่างหรือด้านบนวะเนี่ย น่าจะอยู่ด้านล่างนะผมว่า โอเคเจอแล้ว ตอนนี้ผมเจอแล้ว ผมต้องจอดเฮลิคอปเตอร์ไว้ อ่า เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย เฮลิคอปเตอร์จะร่วงว่ะ จะร่วงเฉยเลย ต้องค่อยๆขับก่อน โอเค จอดไว้ตรงนี้แหละ ผมมี sniper อยู่หรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวต้องเช็คดู sniper ก่อน ตอนนี้ sniper ผมมีทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนัดกับอีกในแม็กอีกสิบนัด ก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยเนี่ย ตรงนี้มองเห็นหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ชัดเลย ไม่รู้ว่าจะยิงได้หรือเปล่านะ มันจะติดขอบตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูซอมบี้ที่แถวบริเวณตรงนี้ก่อน ด้านบนตรงนี้ เอ่อ ไม่รู้ว่ามีซอมบี้หรือเปล่านะ เฮ้ยนี่ไงเต็มเลย ตอนนี้ sniper ของผมไม่มีเก็บเสียงนะ เดี๋ยวต้อง craft เก็บเสียงใส่ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวซอมบี้มันจะวิ่งมา เอ่อ เก็บเสียงผมสามารถ craft ได้หนึ่งอันนะ โอเค ใส่ไป ตอนนี้ sniper ผมก็มีเก็บเสียงแล้ว ผมจำได้นะว่าผมมีอ่าเก็บเสียงใน sniper แล้วไม่ใช่เหรอ ไม่รู้นะว่ามันหายได้ไงนะ ก็น่าจะเป็นเพราะเปลี่ยนตัวละครแหละ น่าจะใช่แหละ โอเค เดี๋ยวเล็งไป ขอให้ยิงโดนแล้วกัน เป็นกล่องเสบียงนั่นเอง ก็ได้อยู่แหละ โดนไปหนึ่ง ตอนนี้ยังหาผมไม่เห็นนะ เฮ้ย ตัวนี้ถือ snipe เฮ้ย โดนไปหนึ่ง มันยิงผมโดนได้ไงวะเนี่ย นี่ไงโอ้ยยิงไม่โดนอ่ะ เฮ้ย โอเค โดน โดนหัว เดี๋ยวลงไปเก็บของด้านล่างกัน ตอนนี้ผมก็ได้ยิงทหารหมดไปเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปก็ยิงซอมบี้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ปืนไม่มีเก็บเสียงด้วย เดี๋ยวต้อง craft เก็บเสียงใส่เนี่ย ไม่ฟาร์มดีกว่านะ เดี๋ยวไปเก็บของด้านล่างเลยแล้วกัน เพราะว่าฟาร์ม airdrop น่าได้เยอะกว่าแหละ ไปตามมาตามมา รู้สึกว่าจะเดินชักช้านะเนี่ย ไม่รู้ว่าเฮลิคอปเตอร์ลำนี้มันนั่งได้สิบคนจริงหรือเปล่านะ ผมเห็นมันมีแค่ยังไง ที่นั่งแค่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮลิคอปเตอร์จะดับเฉยเลย บินไม่ขึ้นแล้วตอนนี้ เฮ้ยอะไรเนี่ย คืออะไรวะ เออช่างมันแล้วกัน น่าจะเป็นไงการบิน เฮลิคอปเตอร์ยังไงใต้สะพานมั้ง ถึงมันจะเป็นภารกิจมั้ง ต้องค่อยๆขับก่อน เดี๋ยวมันจะพังซะก่อน โอเค ลงตรงนี้แล้ว อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะพังว่ะ จะล่วงไม่ได้นะเว้ย จะล่วงไม่ได้ ต้องรีบเอาไปเก็บไว้ที่แคมป์เหมือนเดิมมะเนี่ย เฮลิคอปเตอร์ลำนี้เนี่ย ไม่ดีเอาซะเลย โอเค จอดไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวลงไปเก็บก่อนแล้วกัน มีซอมบี้หรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าจะมีซอมบี้นะ โอเค เดี๋ยวฟาร์มมาก่อน ตอนนี้ได้ของมาทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้น ว้าว ถือว่าเยอะ แบบเยอะจริงอ่ะ สิบเอ็ด ชิ้น ไปไปไป เดี๋ยวเอาเฮลิคอปเตอร์ไปเก็บไว้ที่แคมป์ก่อนแล้วกัน ตอนนี้อาหารของผมก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องเช็คอาหารก่อน ผมก็ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันเนี่ย ไม่ได้เข้ามาเล่นในเกม GTA ค่อนข้างที่นานเลย เอ้าลงทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวต้องเช็คดูก่อน อาหารสำเร็จรูปตอนนี้ผมมี อ่าไม่ใช่นี่หว่า อันนี้ไม่ใช่อาหารสำเร็จรูป อาหารสำเร็จรูปของผมมีทั้งหมดห้าอัน แล้วก็ อาหารเศษล่ะ อาหารเศษล่ะ ไม่ใช่สิ อาหารมีสิบสี่ แล้วก็น้ำมีสิบห้า ก็ถือว่าเยอะแหละ ไม่ต้องไปฟาร์มเพิ่มนะ ผมไปฟาร์มไว้ตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย จำได้ว่าอาหารมีน้อยกว่านี้นี่ ผมอาจจะเล่นไว้แล้วผมก็ลืมไง เฮ้ย เดี๋ยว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  ตอนนี้มันก็จะพังแบบจริงจังแล้ว เดี๋ยวต้องรีบไปก่อนดีกว่า ดูดิ มีเสียงแจ้งเตือนแล้ว อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ้าว เรียบร้อย ไปไหนไม่ได้แล้วตอนนี้ ผมว่าต้องซ่อมก่อนแล้วแหละ พังกลางทางเฉยเลย ปกติจะพังบนอากาศใช่ไหม แต่ตอนนี้พังกลางทางเฉย ถือว่าเป็นอะไรที่ ดีอยู่แหละ แบบว่าไม่ตกกลางอากาศไง เดี๋ยวผมว่าต้องยิงซอมบี้ที่แถวบริเวณนี้ก่อนนะ เพราะว่าผมจะได้ซ่อมไง ซ่อมเครื่องบินได้แบบสะดวกโดยที่ไม่ต้องให้ซอมบี้มันมาขัดจังหวะนะ ยิงไม่ได้นะตรงนี้หลุดระยะ เดี๋ยวผมต้อง craft ที่ซ่อมรถก่อนนะ ไม่รู้ว่ามันสามารถ craft แล้วมันก็ซ่อมอ่าเครื่องบินได้หรือเปล่า อันนี้ต้องลองดูก่อนนะ มันต้องลอง เดี๋ยวผมจะ craft มาสักหนึ่งอันละกัน นี่เลย อ้าว ตอนนี้ผมมีสองอันนี่หว่า ผมจะ craft เพิ่มทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวต้องลองซ่อมดูก่อนนะ แล้วมันซ่อมตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวต้องลองเดินดูกันนะว่ามันมีให้ผมซ่อมหรือเปล่า ไม่น่าจะได้นะผมว่าเนี่ย อ้าว เพราะว่าต้องหารถแถวๆบริเวณนี้แหละ ซ่อมไม่ได้นะ โอเค ซ่อมไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวต้องไปหารถก่อน เดี๋ยวผมจะใช้เป็น อ่า เดี๋ยวผมจะใช้เป็นรถโรงพยาบาลเลยแล้วกันนะ เพราะผมจะได้เพิ่มเลือดด้วย ไม่อยากใช้ผ้าพันแผล มันเปลืองกันเอง เลือดรถแค่นี้ รถคันนี้ก็จะเป็นรถชั่วคราวเฉยนะ แค่ขับไปที่แคมป์เฉยนะ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลา สิบสามนาฬิกา หมายถึงในเกมนะ ผมไม่รู้นะว่าเลือดเพื่อนของเรานี่มันจะเต็มหรือเปล่านะ ในการขึ้นรถโรงพยาบาลเนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมต้องเอาไป save ไว้ที่แคมป์ก่อน แล้วผมก็จะไม่ให้ผมตายอ่ะ ไม่อยากให้ผู้รอดชีวิตไปเกิดตาม ก็จะพยายาม save ตัวเองไว้ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนะว่าเฮลิคอปเตอร์ผมมาส่งหรือยัง เฮลิคอปเตอร์ที่ติดอาวุธอ่ะ อันนี้ต้องลองดูก่อน ไม่รู้ว่าอีกนานหรือเปล่านะถึงมันจะมาส่งเนี่ย ถ้าเกิดเอานี่ไง ตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ผมก็กลับมาอยู่ที่เดิม อยู่ที่เดิมเฉยเลย ไม่ได้หายไปไหนนะ เดี๋ยวอ่ารถโรงพยาบาลก็จอดไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ไม่เอาเข้าไปดีกว่า แล้วก็ผมก็จะไม่ save ไปด้วยนะ ตอนนี้มีพวกโจรเกิดอีกแล้ว เออช่างมัน ตามมาตามมาตามมา เดี๋ยวต้อง save ไว้ที่แคมป์ก่อน และอันนี้รถใครวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่มันรถไอ้พวกโจรนี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนแรกมันไม่ได้มาจอดตรงนี้หว่า ตอนแรกมันจอดอ่าอยู่ตรงหน้าแคมป์นี่ แล้วตอนนี้มันเข้ามาตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย เออ ก็งงเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวก่อนอื่นก็เอ่อต้องเช็คเครื่องบินก่อนนะว่ามีกี่ลำแล้วตอนนี้ ตอนนี้ยังมีอยู่แค่ลำเดียวอยู่นะ ยังเป็นเฮลิคอปเตอร์ลำใหญ่อยู่ อันนี้ต้องรอ รอจนกว่ามันจะมีเมลแจ้งเตือนมา ถึงเราจะได้เครื่องบินไง เดี๋ยวผมจะ save ผู้รอดชีวิตไว้ที่แคมป์ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มซอมบี้เพื่อที่จะมา craft เป็นกำแพงตรงนี้แล้วก็แปะตรงนี้ไว้ให้มันเต็มเลยแล้วกัน เดี๋ยวต้อง save ไว้ที่แคมป์ก่อน ยืนนิ่งๆไว้ที่แคมป์ อ่า ตรงนี้หรือเปล่า โอเค อันนี้อย่ามาตามแล้วกัน ใช้เป็นรถคันไหนดี เอ่อ เอาเป็นรถ เดี๋ยวต้องเลือกดูก่อน เอารถคันนี้แล้วกันนะ คันนี้เลย ซื้อมาต้องใช้ตั้งแพงเนี่ยตั้งหกแสนกว่า เป็นเงินในเกมมันเอง เดี๋ยวต้อง mark อยู่กันนะว่าผมจะไปฟาร์มจุดไหน จุดที่เยอะที่สุดก็น่าจะเป็น เอ่อ ตรงไหนวะ นี่เลย แถวๆบริเวณหาดทรายตรงนี้ แถวๆทะเลนั่นเอง ตอนนี้มีพวกโจรมาอีกแล้ว จุดเดิมหรือเปล่าวะเนี่ย เออ เฮ้ย อยู่ด้านหน้าผมเลย เดี๋ยวผมว่าไปยิงพวกโจรด้วยเลยดีกว่านะ ก่อนที่มันจะมาถึงแคมป์ผมแล้วมันก็มาฆ่าผู้รอดชีวิตผม ไม่ได้เลยแบบนี้ อันนี้ต้องจัดการก่อนนะ ตามจริงผมก็อยากจะขับเฮลิคอปเตอร์ไปแหละ แต่ไม่รู้ว่ามันจะพังหรือเปล่านะ เออ ยังไม่ได้ลองเลย รู้สึกว่าเมื่อกี้มันจะไม่มีควันนะ น่าจะยังใช้งานได้แหละ แบบว่าไม่พังนะ พังแล้วพังเลยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะ น่าจะไม่พังแหละเออ แล้วพวกโจรมันทำอะไรอยู่วะเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้มีรถ drop เหรอ ตรงนี้มีรถ drop นะ ใครไม่มีรถก็สามารถมาตรงนี้ได้นะ แต่ต้องเดินไกลสักหน่อย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ซอมบี้วิ่ง น่าจะเป็นเรื่องปกติแหละที่ซอมบี้มันวิ่งมาเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ อยู่ด้านหน้าผมเลย ไม่รู้ว่ามันทำอะไรอยู่นะเนี่ย อ๋อ รู้แล้ว ติดกล่อง airdrop มันเอง ติดอะไรไม่ติด ติดกล่อง airdrop เฉยเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวซอมบี้ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว แล้ว นี่ไง โดนไปแล้วหนึ่ง เอาเอาโดนหลัง เฮ้ย โดนหลัง เฮ้ย ไปก่อน ไปก่อน เกือบตายแล้ว ตอนนี้ก็มีเมลแจ้งเตือนมาหาผมเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวต้องรีบฟาร์มของแล้วก็รีบไปก่อน เอาเอาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โดนขัดจังหวะอีกแล้ว โดนขัดจังหวะอีกแล้ว วิ่งมาขนาดนี้ไม่มีของให้ผมฟาร์มเฉยเลย ดูดิ ไม่พบของตอนนี้มี airdrop เกิดอีกแล้ว อ่า อยู่ใกล้ๆกับแคมป์เลย ผมว่าผมจะมาฟาร์มซอมบี้นี่นะ โอเคเดี๋ยวผมว่าผมฟาร์มซอมบี้ดีกว่านะ airdrop ก็ปล่อยให้มันเกิดไป เกือบได้พาผู้รอดชีวิตไป save ใหม่แล้วไหมล่ะ โอเคเดี๋ยวฟาร์มของมาก่อน อันนี้ไม่พบของ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มันเยอะจังเลยวะเนี่ย มันเดินเข้ามาแต่ไหนเนี่ย มันก็ไม่เยอะหรอก มันเดินเข้ามาเรื่อยๆเลย ต้องเปลี่ยนเป็นลูกซองดีกว่านะ แถวๆบริเวณนี้ก็น่าจะหมดแค่นี้แหละ โอเคเดี๋ยวฟาร์มของก่อน ของตรงนี้ได้สองชิ้น ถือว่าได้น้อย เพราะว่ากล่อง airdrop ตรงนี้มันน่าจะเก็บได้นะว่าไหม ถ้าเก็บได้นี่จะเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่าเก็บไง เก็บย้อนหลังไง แต่ตอนนี้เก็บไม่ได้ด้วย เดี๋ยวไปเอารถก่อนดีกว่านะ รถที่ผมจอดไว้ตรงเมื่อกี้ เฮ้ยตรงนี้มันทำอะไรกันเนี่ย รถจะระเบิดหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวต้องฟาร์มของก่อน ไม่พบของเลย เฮ้ยผมเก็บอะไรได้วะเนี่ย เมื่อกี้ผมได้อะไรวะ เดี๋ยวผมต้องดูก่อนนะ น่าจะได้กระสุนปืนมาแหละ ไม่น่าจะได้ปืนมานะ ปืนกลก็ยิงไม่โดนต้องใช้เป็นลูกซองนั่นแหละ เพราะว่าเนี่ยระยะใกล้ไงต้องใช้เป็นลูกซองถึงมันจะยิงโดนได้นะเนี่ย ไม่พบของอีกแล้ว ของก็น้อย ให้มาน้อยจริงๆ ไอ้ตรงนี้ก็ทำอะไรกันเนี่ย ผมก็มี อาร์ พี จี อยู่นะ แต่ไม่อยากใช้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยิงโดนรถผมเนี่ย ตามจริงผมใช้เป็น อาร์ พี จี ยิงก็ได้นะ แต่มันจะโดนรถผม โอเค ฟาร์มของมาก่อนหนึ่งชิ้น ตรงนี้ฟาร์มของก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะเนี่ย อ้าว เพิ่งพูดว่าได้เยอะอยู่นะเนี่ย แต่ตอนนี้ไม่เจอของเฉยเลย ตอนนี้ก็มีเดินไม้เรื่อยแล้ว เดี๋ยวเราต้องใช้เป็นปืนพก ระยะนี้ต้องใช้เป็นปืนพกแล้ว อ้าว ปืนพกก็ยิงไม่โดนอีก โอเค โดนอยู่ โดนหัว ตรงนี้ไม่ตาย เอ้า ไม่โดนหัว โอเค โดนสักที ยิงกว่าจะโดนได้ โอ้โห ฝีมือการยิงปืนไปไหนวะเนี่ย เอา นึกว่าฟาร์มไม่ได้ เปลืองกระสุนไปตั้งเยอะ แต่ฟาร์มของไม่มี เดี๋ยวผมว่าต้องไปฟาร์มตรงทะเลดีกว่านะ อาจจะมีเยอะก็ได้ไง เพราะว่าฟาร์มของไม่ได้แบบนี้ เพราะว่าฟาร์มไม่ drop จะดีกว่านะเนี่ย จะได้ของเยอะมากกว่า เดี๋ยวผมต้องลอง craft กำแพงก่อนนะ barrier เอง เดี๋ยวต้องลอง craft ดูก่อนว่าตอนนี้ผมสามารถ craft ได้กี่อัน ตอนนี้มันมีอยู่แล้วในตัวอยู่หนึ่งอันนะ เดี๋ยวต้องลอง craft ดูก่อน ตอนนี้ผ้า bandage ผมเหลือแค่อันเดียวเอง เออไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวดิ เออมันกดยกเลิกยังไงวะเนี่ย craft ได้ทั้งหมดหกอันนะหกอันก็น่าจะพอแหละ ผ้า bandage craft ได้สี่อัน เดี๋ยวต้องใช้ผ้า bandage หน่อย ผ้า bandage ก็ใช้หมดเลยแล้วกัน เพิ่มเลือดเพิ่มเกราะ ทำไมตอนที่ผมโดนซอมบี้ตบแล้วเกราะมันลดวะ ทำไมเลือดมันไม่ลดวะ เพราะว่าเกราะมันเนี่ยมันแทนเลือดเราได้เลยนะเนี่ย ตอนนี้ก็เอาเอายางแตกเป็นที่เรียบร้อย เพราะว่าไม่ได้ไปฟาร์มอะไรด้านหน้าเดี๋ยว เอารถไปเก็บไว้ที่แคมป์ก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาฟาร์มนะ ดูดิยางแตกไปเฉยข้างหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนรถด้วย เมื่อกี้มันมีเมลแจ้งเตือนมาแล้ว เดี๋ยวผมจะไปดูอ่าเฮลิคอปเตอร์ผมดีกว่านะ ผมจะใช้เป็นเฮลิคอปเตอร์เลยแล้วกันนะ ก็คือเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ติดอาวุธนั่นเอง เพราะว่าผมจะใช้ไปยิงกับซอมบี้ ไม่ได้ใช้ไปยิงกับพวก airdrop นะ ถ้าเกิดว่าใช้ไปยิงกับพวก airdrop นี่บอกเลย พังอย่างแน่นอน พังไม่เหลือแน่นอน พังแบบเมื่อกี้เลย ดีนะที่เฮลิคอปเตอร์มันไม่พังแล้วมันก็หายไปเลยอ่ะ มันก็สามารถมาเอาจุดที่เราซื้อไว้ได้นะเนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่ดี ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลาเอ่อสิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที โอเค ตอนนี้มีเป็นที่เรียบร้อยนี่เลยลำนี้ เดี๋ยวต้องเดินออกมาห่างๆตรงนี้แล้วกัน ถึงเฮลิคอปเตอร์มันจะ drop นะ นี่ไง ต้องเดินออกมาห่างๆตรงนี้เนี่ย ตอนแรกผมก็แบบว่ายังไง กดตั้งหลายครั้งทำไมมันไม่ได้วะ ผมก็ยังงงอยู่ พอเดินออกมาสักพักเออ มันต้องเดินถอยหลังออกมานะ ถึงมันจะ spawn ออกมาด้านหลังฝั่งนี้ ปืนกลผมก็ยิงไม่โดนนะเนี่ย ต้องใช้เป็นยังไง เป็นปืนที่ติดตามน่ะ เป็นปืนระเบิด อ่า แบบนี้เลย ตอนนี้ก็มีพวกโจรเกิดอีกแล้ว ตรงนี้เลย ใช้เฮลิคอปเตอร์ยิงไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ bug เกมมันจะ bug เลย แบบว่าฆ่าโจรแบบโหดร้ายเกินไปเกมก็จะ bug เลยแบบเนี่ยแบบงงๆอ่ะ อยู่ดีๆซอมบี้ก็กลายเป็นคนเฉย อย่างที่ผมเคยบอกไว้แหละ โอเค ตอนนี้มันล็อกเป้าแล้ว มันล็อกเป้าตรงไหนวะเนี่ย มองไม่ค่อยเห็น ไม่รู้ว่าอันไหนจะฟาร์มง่ายกว่ากัน เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย นี่เลย โดนเต็มๆ เอาไม่โดนเฉยเลย นี่ไง เอาไม่โดนเฉย เฮ้ย ตัววิ่ง ตัววิ่ง มันล็อกเป้าตรงไหนวะเนี่ย โอเค ล็อกเป้าตรงนี้ ไม่โดน โห ด้านล่างเลย เกือบโดนตัวเองแล้วไหมล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวต้องถอยก่อน ต้องถอยก่อน ไม่โดนเฉยเลย เอาไม่โดน โอเค โดนแล้ว กว่าจะโดนได้ อันนี้ไม่โดนเฉย เดี๋ยวประมาณลงไปฟาร์มก่อนดีกว่านะ ใช้ปืนยิงดีกว่า เดี๋ยวมันจะได้ไวหน่อย โดนระเบิดไปไม่ตายเฉยตัวเมื่อกี้ ขนาดนี้ยังยิงไม่โดนเลย เดี๋ยวประมาณลงจากอ่าเฮลิคอปเตอร์ดีกว่าโหยตอนนี้เยอะนะเนี่ย แบบเยอะมากเลย ปืนจะพอหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ปืนจะพอหรือเปล่า กระสุนจะพอหรือเปล่า ต้องใช้เก็บเสียงด้วยกันซอมบี้ตัวที่มันวิ่งนะ บางทีมันอาจจะวิ่งโดยที่ไม่มีเสียงก็ได้นะ อันนี้ต้องระวัง มา แบบว่ายืน ยืนยิงแบบ โอ้โห สบายเลย เนี่ยไง มันมีแจ้งเตือนอยู่ อ่า ไง บนซ้ายจอเนี่ย ก็คือมันมืดแล้วมันก็จะแจ้งเตือนว่าซอมบี้จะโหดขึ้น ตอนนี้กระสุนเหลือแค่สิบเอ็ดนัด ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่าผมมันยิงโคมมันเองก็คือนัดเดียวโดนหัว นัดเดียวโดนหัวเลย เล่นด้วยจอยมันก็จะง่ายแบบนี้แหละ ตอนแรกผมเล่นด้วยจอย แล้วผมไม่ได้เปิดเล็ง auto ไง โอ้โห เล็ง เล็งแบบว่ายิงไม่โดนอ่ะ ยิงสามสี่เมตรนี่คือไม่โดน ยิงโดนก็แค่โดนตัว ไม่โดนหัวเลย ผมยิงไว้ตรงไหนบ้างวะเนี่ย ตรงนี้ก็เยอะอยู่นะเนี่ย ซอมบี้เนี่ย เดี๋ยวต้องรีบฟาร์มแล้วก็รีบไปดีกว่า เดี๋ยวผมจะรอดูตอน อ่า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องยิงซอมบี้ตัวที่มันวิ่งก่อน เดี๋ยวผมจะต้องรอให้มันเป็นตอนกลางคืนนะ เพราะว่าผมจะไม่ได้ฟาร์มซอมบี้หรอก ผมจะดูบรรยากาศตอนกลางคืนไง ว่ามันจะสวยแค่ไหน ไม่รู้ว่าเกมผมจะ lag หรือเปล่านะ เพราะว่าหลังๆมานี่เกมผมไม่ค่อย lag เท่าไหร่นะ บางทีมันก็ lag บางทีมันก็ไม่ lag นะ ไม่รู้เป็นไร ดูดิของผมได้โคตรเยอะเลยอ่ะ ได้สี่ชิ้นได้ห้าชิ้นได้แปดชิ้นได้หกชิ้นโอ้โหอย่างเยอะอ่าไอตัววิ่งตัววิ่งตัววิ่ง headshot กันเลยทีเดียว เฮ้ยดูดิได้ของมาค่อนข้างที่เยอะเลย อันนี้ได้ของสี่มาซ้ำกันเหมือนเดิม ได้หนึ่งชิ้น ว้าว อันนี้ได้กี่ชิ้นวะเนี่ยมันไม่ขึ้นบอกเลยนะ ไม่พบของ ผมว่าที่มันฟาร์มของได้เยอะแบบเมื่อกี้ก็คือการที่ผมไงคราฟของมาแล้วไง มันก็เลย ฟาร์มของได้ ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะ เล่นมาตั้งนานก็ยังอ่าไขข้อสงสัยตรงนี้ยังไม่ได้เลย ตอนนี้ก็ฟาร์มหมดเป็นที่เรียบร้อยจะเหลืออยู่ฝั่งนู้นฝั่งเดียว อ้าวไม่โดนเฉย เฮ้ยไม่โดนได้ไงมันต้องต้องยิงด้านล่างหรือเปล่าเนี่ย โอเค ด้านล่างน่าจะโดนอ้าวโดนไปแล้ว ตอนนี้ซอมบี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะมีอยู่แค่ตัวนี้ตัวเดียวตอนนี้ก็มีพวกโจรเกิดอีกแล้ว ทำไมมันเกิดบ่อยจังเลยวะเนี่ย ผมจำได้นะตอนที่มันเกิดตอนที่ผมขับเฮลิคอปเตอร์มาตรงนี้มันหายไปไหนแล้ววะเนี่ย เออนั่นเดี๋ยวมันหายเฉยเอ้าเฮ้ยแล้วมันขับรถไปทำอะไรตรงนั้นวะนั่น เออไม่รู้สิ อยู่ดีก็ขับไปตรงคลองเฉยเลย สงสัยอยากเล่นน้ำมั้งดูดิบรรยากาศในเมืองโคตรสวยเลยเดี๋ยวผมจะขับเฮลิคอปเตอร์ไปในเมืองนะจะดูบรรยากาศในเมืองตอนกลางคืนด้วยว่ามันจะสวยแค่ไหน เฮ้ยถือว่าเป็นอะไรที่แปลกเลยเนี่ยปกติขับเฮลิคอปเตอร์แล้วก็อัดคลิปไปด้วยภาพสวยแบบนี้ไปด้วยโอ้โห กระตุกอย่างกับอะไรแต่ตัวนี้ถือแบบว่าลื่นๆเลยอ่ะ เฮ้ยอันนี้แปลกใจจริงๆนะเนี่ย แต่บางทีก็เล่นไม่ได้นะ ยังงงกับมันอยู่ ตรงนี้คืออะไรเนี่ยไม่เคยมา สวยอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวต้องขับไปในเมือง ได้เวลาที่ผมจะเอาเฮลิคอปเตอร์ไป save ไว้ที่แคมป์แล้ว เก็บไว้ดีกว่าเดี๋ยวไปนอนเสร็จแล้วผมก็จะปิดคลิปเลยแล้วกันนะตอนนี้เวลาก็ผ่านมาแบบยาวนานพอสมควรเลยแหละจอดไว้ตรงไหนก็ได้นะเดี๋ยวมันก็จะ save ให้ผมเอง อ้าวโอ้ยเดี๋ยวก็พังซะหรอกจอดนิ่งๆไม่ได้เลยเนี่ยผมเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะนอนก่อนนอนสักสองครั้งแล้วกัน นอนครั้งเดียวก็น่าจะไม่เช้านะหรืออาจจะเช้าแต่ฝนก็ตก ถ้าเกิดว่าฝนตกเดี๋ยวผมก็จะไม่นอนเพิ่มนะเดี๋ยวผมจะยังไงอยากให้มันเป็นตอนฝนตกบ้างแหละ เออเป็นเช้าที่สดใสสดใสมากเลยโอเคประมาณนี้ก็ได้ ก็อยากให้เห็นตอนฝนตกอยู่แหละมันก็สวยอยู่แหละภาพเนี่ยเดี๋ยวต้องแปะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขอโทษโดนชนนี่ล้มเลย โอเคเดี๋ยวผมจะวาง barrier ก่อนนะก็คือเป็นกำแพงตรงนี้นั่นเอง ตอนนี้ผมมีอยู่หกอันนะ มันต้องหันแบบนี้แล้วก็เออต้องหันหรือเปล่าเนี่ยโอเคหันแล้วกันแบบนี้แล้วก็ยังไง วางเลยโอเคแบบนี้วางไม่สวยไม่เป็นไรนะอันนี้โอเคแบบนี้แล้วก็เหลือสี่อันโอเคเอาวางไม่ได้เอาวางได้แล้ว ฝั่งนู้นยังไม่ได้วางเลยผมว่ามีหันดีกว่านะไม่สวยช่างมัน เพราะมันแค่ไงที่คุ้มกันเฉยๆอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิดผมจะกดวางไปกดต่อยเฉยเลยเพราะว่าเล่นในจอยมันก็จะงงๆแบบนี้แหละงงมากเลยถ้าเป็นเล่นในเมาส์กับคีย์บอร์ดมันจะไง ปุ่มมันไม่ซ้ำกันอะ โอเควางแบบนี้แล้วก็เหลือสองแผ่นโอเควางแบบนี้แล้วก็ตรงนี้อันสุดท้ายผมว่าตรงนี้มันวางไม่ตรงนะเดี๋ยวเก็บขึ้นมาใหม่ก่อนนะเก็บแล้วก็วางใหม่ก่อนดีกว่า มันไม่ตรงกันเอง โอเคแล้วก็วางแบบนี้โอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ barrier ของผมก็หมดเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ผมก็ได้วางรั้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปก็เออไม่น่าจะได้ทำอะไรเดี๋ยวผมต้องเช็คดูก่อนนะว่าผมสามารถ craft ได้เพิ่มหรือเปล่าอ้าวผมก็ craft ได้เพิ่มนี่หว่าโอเค craft ได้เพิ่มหนึ่งอันเดี๋ยวก็ต้องเอาไปวางก่อนแล้วกัน ไหนๆก็ craft ได้แล้วต้อง craft ให้กระเป๋ามันโล่งแล้วก็ค่อยไปฟาร์มมาใหม่นะถึงมันจะได้ของแบบดีซะหน่อย ของได้เยอะว่าง่ายๆ โอเค เอาไปต่อยรั้วทำไมเนี่ยโอเคทุกคนสำหรับเกม GTA V โหมดซอมบี้ part นี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็ไว้รอติดตามต่อใน part ต่อไปเดี๋ยว part ต่อไปผมมาเล่นต่อก็ ไว้รอติดตามผมได้เลย